我要我那个头个，不知道做出สิบสองซีซีนะฮะจะจนเอ่อจนตรงจะเริ่มเติบโตเลยเนาะนะฮะ แต่是你路哈，或者是你呃记录แห้งนะฮะ แบบยอดไม่เดินหรือว่าแบบก็ไม่ได้กินปุ๋ยหรือว่าสอยว่าจังนะฮะ แต่สภาพจะเป็นแบบนี้ แต่หนูยอนแต่คือกูไล่ลองดูใช้สิบสองซีซีนะฮะ เพราะว่าก่อนใช้หนึ่ง จะ จะเดินนี่จะแบบจะจองยอดจะเดินเราจะนี่จะจองเลยนะฮะ แล้วกูก็ลองมาเปิดใจสิบสองใช้ตัวสิบสองซีซีนะฮะ แต่ว่าจะนี่กี่โอลัวเดี๋ยวจะซื้อกูตาก็ อยู่ลงทุนต่างๆดาวแต่กูลองอีสานนะฮะพี่ก็เลยเปิดใจลองมาใช้ตัวนี้ เดี๋ยวซื้อพี่ใช้ตังมา เออลองซื้อลุยอีเท้าดูใช้เกียร์จัวเกียร์ กูเจ้ารอบแรกกูใส่ไปอีขวดซีซีนะฮะ ต่อถังหนึ่งสองร้อยลิตรแต่ จบภายจวดทางชอภายในเปล่านุจีนุกูตัวเซโอนี่เลยยอดมาเดินได้จงช่างนะฮะ ลงหลังห้าใบเขียว ใบเขียวแล้วก็ เออจนเจ้าหอเจ้ามานี่แข็งแข็งแรงเลยนะฮะไม่ใช่เซลแต่ต่างมันเดาช่างเปล่าเลยเนาะ แล้วก็จากนั้นแล้วก็พี่ก็เลยเออจากอ้างหรือสั่งได้อีเท้าหรือซื้อ เนาะจดทางเอ่ออ้อรอบนะฮะ อ้อรอบเลยมาในช่องในหนวเกินเลยนะ อันนี้คือกูยอเจ้าของสวนเลยนะคือที่ได้ใช้จริง ใช้ตังมาในช่องในหนวเลยมา หาช่วยไม่สวดเลย เพราะว่าใช้แล้วนี่เห็นมือ เจ้าหอจ้อหนึ่งแบบจีนออาหารนี่จะแข็งลู แล้วนี่จอมลงอ่ะจนจืนี่จะเดิน ก็จัวช่วงบอกทือบอกทือเรานี่จงนี่เล็กกูแบบอืม เขาทือก็ตัวเราแบบนี้จะรู้เลยเลยหนูอ่ะ แล้วกูก็เลยมาเปิดใจซื้อถูกก็ออฟเล่าๆนะฮะซื้อตัง เราซื้ออะไรอี อีอาทิตย์ซื้อแต่นี่ จะจงก็เสแต่ลู่ลู่ยอดเดินตรงสองห้าจอมลงจ้วนจ้วนลงตัดหลัง เลยนะฮะเดี๋ยวกูก็เลย ลองมาใช้ขวดที่สองเดี๋ยวกูตู้จั่วหรือหรอกูจะซื้อมานี่ปุ้งช่างนะ อาจจะไม่สวัสดเลยเพราะว่าหนูจะหลังหานะฮะคือคนใช้จริง นี่จะอีเปลงลู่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 เลยเนอะนู้มาจะทงเลยหนูนะ
ขอบคุณรีวิวจากบ้านมุมแม่โถนะครับที่มาแบ่งปันผลลัพธ์ให้พวกเรานะครับเพื่อตอกย้ำความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำตราไบโมแกนสูตร สิบสอง ซี ซี ครับ